เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ข่อย
เขียนด่วน
พอถามหาบักตาอันบักอันนั้นอยู่
ตัวใหญ่ๆเอามาโชว์
ไอ
ซื้อน้ำมันบักได้หลายไม่ซื้อแต่ศูนย์หาเป็นหยังจังว่าออกหาศูนย์หา
เจ้าซื้อหลายตีศูนย์หานี่
จะเอาค่อยซื้อหน่วยจะว่าไปแอบเฮี้ยนลูก ไปซื้อแล้วมัน
ซื้อหลายจนว่าไปแอมเฮียน
ตกเออ หาไว้อีจ่ายเช่าซื้อเด้อบาทนี่พะนะ
อ่า
มันบ่มีเด็กกลับคือเด็กอันไหนเนาะมันก็บ่มีเนาะถามหาหาศูนย์ก็บ่เห็น
อ่า
มันบ่มีในแม่มันว่า
ค่ะ อ่า
มันก่อนคือมันว่าบ่บ่ได้กลับ
เก้าหนึ่ง
มันว่าแม่นอัน อันเลขไทยเฮาเนาะเลขอันนั้นซื้ออันใดก็ได้แต่จังซั่นเนาะซื้อชุดเก่าไปออกเก้าชุนออกไปทั่วข่อยว่าของเช่าซื้อดอกว่าวันนี้ข่อยก็บ่ซื้อบ่เลยว่าซื้อหาชุนน่ะมันเต็มมันนั่นหน้ามันน่ะต้อยมันน่ะต้อยก็เต็ม
ค่ะ อ่า เสียดายเนาะ บอก
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ก็เลยบ่ได้ซื้อ
เก้าศูนย์เก้า
จักเศร้า
ติ
หนึ่ง
บาทหรือสิบบาทเศร้าบาทนี่ล่ะ
อ่า
บ่
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ไปกระบ้วนไปได้
ไปหาแล้วบ่เอา
แปดหาบ่เอาบ่แม่
แต่เจ้าหูเจ้าเสียวไว้โทรหาเขาแตนเขาก็ถืออยู่หมดแต่วันบ่ได้โทรมาหาข่อย
ฮะ บอก
เออ
เออหมอแตนอันได้ตัวใดล่ะ
คัน มันมันจับเขาไว้โทรหามันมันโทรมาบอกข่อยข่อยก็ถือ
งวดที่แล้วเขาถือบ่
เก้าหนึ่ง
ข่อยบ่ได้โทรหามันพัดแต่สงครามผมบ่ไปโทรหามัน
แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่ง
แน่ทำว่าจังซั่น
ผมบ่มีโทรศัพท์เนาะคนบ่มีโทรศัพท์มันก็บ่ได้โทร้แหล้วเนาะ
โอ เอาโทรหาพ่อเฮงก็ได้ตัว
สามตัวได้แม่แม่นี้มักตัวไหนสามตัว
บ่มีจามตู้เด้
ร่วมเลย ร่วมโตเลย
ว่าก็ซื้อไปซื้อ
เอาวงในหันหลักกระสันเก้าศูนย์หนึ่งนั่น
แม่ แม่
ศูนย์
ซื้อด้วย
ซื้อรถให้ซื้อตัวตัว
หนึ่งเก้าก็ได้ตัว
ซื้อบ้างเออ
นี้บ่
เออ
ซื้อตัวละเล็กละฟังแต่ว่าพอไงแล้วบันเฮ็ดได้
ตัวนี้นะครับแปด
พอไงเราถือรู้อยู่
บ่ แน่
คนอ้าวเราถืออยู่เลย
เจ้าสลับกันก็เล่าแล้วเดี๋ยวนี้
เออ แล้วมาเถาคนมาสิไปงานทวบซื้อสองสี่เนี่ย
จ้ะ
อุ้ยนี่สองสี่เช้าปีพันปีก็บ่เกิด
พอดีอายุอัน อายุพ่อใหญ่อันนั้นเราตาย
เล่าถือผู้เดียวสามสิบบาท เบิดคุ้มเบิดควงเลยแต่อย่าง
เอ๊ะ นี่แต่ว่าให้พ่อเฮงเป็นจังไดพ่อเฮงถือแล้วเอาพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งตัวเลขของแม่เน่า
อ้าย ซื้อเรื่องที่ไหนจะมันเจียวตะวันออกแปลกๆบอกว่าเด็
อีอีแม่มักเว้าได้ว่าเลขซื้อซื้อไปจังไดก็ถือแล้วว่าคันเราอยากซื้อตัว
เอาแม่ถือให้แม่
อันคือข่อยบ่ค่อยเด่นเด็กส่วนค่อยเจ้า
ใด
จำนี่เนาะ
ข่อยบ่จักไป
อ๋อเอาพี่น้องเบิ่ง
ข่อยบ่ค่อยซื้อจ้ะ ก็ข่อยบ่มีแห้งนี่น่ะข่อยบ่ค่อยไปหาเด็ก
เมื่อยเนาะแม่เนาะ
อืม
บ่ติแม่ดอกพี่น้องอายุหลายแล้วก็เป็นธรรมดานะคะแต่ว่านี่แม่เว้าให้ฟังนี่มันเป็นเลขมัก
อืม อืม เออว่าให้ฟังว่ามันบ่ได้ฟอกได้ฝันหรอกฝันว่าคือว่าสิซื้อจังซี่ดอก
แต่ว่า
ว่าซื้อมันปานเรามันบ่ถูกเว้ยแล้วแก
นั่น
นั่น
มักหมองนี่ล่ะ
อ่า.